ก็มาต่อกับ EP ที่2นะเมื่อกี้เวลาเกินนะโหหญ้าเขียวเลยนะสวยเลยนะ หญ้าเขียวมันสวยนะ ไป กูจะต้องเลี้ยวตรงนี้เหรอ ปกติสังเกตได้ว่าผมจะตรงนะครั้งนี้ได้เลี้ยวนะ ปกติผมจะตรงยาวเลยนะคือแบบตรงยาวนะครั้งนี้ได้เลี้ยวนะ ครั้งนี้ได้เลี้ยวนะ แต่เขียวจริงนะหญ้ามันเขียวนะ คือใช้ได้เลยอะคือหญ้ามันใช้ได้เลยคือเขียว เขียวมากอะครับคือสดใสอะถ้าเกิดชีวิตจริงมีนะผมก็จะมาขับมาที่นี่แหละครับ ผมก็จะมานั่งนะถามว่าตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอะไรในเกมนะตอนนี้ก็อยู่จังหวัด กำแพงเพชรอยู่นะครับยังไม่ได้ออกนะ ก็อยู่ กำแพงเพชรอยู่นะ ไป ถามว่าไอ้จุดชลบุรีอะ ถามว่าไอ้ตอนที่ผมเริ่มออกมาเนี่ยคือผมมาอยู่ชลบุรีเว้ยแล้วเสร็จแล้วผมทำคลิปตั้งแต่ชลบุรีออกมากำแพงเพชรเลยนะ นี่นะ ไป ผมเจอโรงนาใหญ่เว้ย เอาเพื่อนคนขับรถเทรลเลอร์นะ เพื่อนคนขับนะ ไปนะ ว้าว เบรกเบรกเลยตำรวจ นี่เบรกเลยอะ เอ้าเป็นไรอะเฮ้ย ขอร่วมด้วยนะ ทำตัวเหมือนกับมาจอดรถแล้วกันแอบมองนะทำตัวเหมือนจอดรถนะแล้วก็ปิดสตาร์ทรถไม่ให้เขารู้นะ เขาทำอะไรกันนะ ตำรวจเหมือนจะบอกว่าคุณขับรถเร็วเกินไม่ใช่เหมือนแบบว่านี่คือจุดที่ห้ามจอดนะแต่ว่าคนนี้ก็บอกว่าผมก็จุดจอดรถบัสแต่ตำรวจก็บอกนี่ไม่ใช่คือจุด จอด ไม่ใช่ที่จอดรถบัสนะ เอากูจอดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนจับอีกคน ไปก่อนนะ เฮ้ย พี่ช่างกิโลช่างหน่อย แต่ขอให้ผมรอดด้วยเถิด เดี๋ยวขอชั่งกิโลก่อนนะ โกดังนี้โคตรสุดนะโกดังนี้โคตรสุดนะ โกดังที่แบบโคตรสุดเลยนะ อุ้ยไปได้ปะ ไปได้ปะลูกพ่อลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่ออย่าทำให้พ่อผิดหวัง เสียพีทการโทยาต้องสู้เข้าใจไหมลูก ไปนับชั่งกิโลไปครับ น้ำหนักประมาณ 2,000 ตันนะ อุ้ยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ลากหินนะลากหินนะ ถือว่าเยอะอยู่นะน้ำหนักนะลากหินนะ วนรถก่อนนะวนรถ วน คลิปนี้อาจจะได้มี EP หลายๆ EP นะ ก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็ว่างๆให้แม่ให้เล่นก็เดี๋ยวมาเจอกันบ้างนะ ว่างๆนะ เอาอีกแล้วกูเพิ่งล้างรถมาได้วิ่งงานดินอีกแล้ว ผมเพิ่งล้างรถมาเอง ไป อีกแล้วนะฉันเพิ่งจะล้างมือมาเองนะ แบบอันนี้จะเป็นโรงมาเอาไม้มั้ง น่าจะเป็นโรงเอาไม้เนาะ ไปต่อแล้วกันนะ รถข้าวสารนะกับรถเทรลเลอร์นะอันนี้มันเป็นที่จอด10 ล้อนี่นะ มันเป็นที่จอด10 ล้อเลยนะ10 ล้อจอดกันเยอะมากเลยนะ10 ล้อจอดแม่งโคตรเยอะ ไป เอามีเวลาไม่มากนะ ผ่านไปแป๊บๆก็4 นาทีแล้ว เสียงเครื่องดังไปขออภัยด้วยนะ หลุมนะหลุมหลุมหลุม หลุมนะหลุม ก็ไปดูวิวบรรยากาศบ้างเลยแล้วกันนะก็ตัดไปเลยนะ เพลงก็มีเท่านี้นะ ส่วนเพลงก็มีแค่เท่านี้นะ รถนะตอนนี้ถนนน่าจะเริ่มใกล้แล้วนะก็จะเริ่มใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ ถึงแล้วนี่นะ ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วเว้ย อีกนิดเดียวนะ ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว จุดนี้เหมือนเคยเอาอีซูซุแต่งมา เฮ้ย จุดนี้เหมือนเคยมาซื้ออีซูซุยังไงอะ อย่างนั้นเลยนะ มันเคยมาซื้ออะ มันเคยมาซื้อยังไงอย่างนั้นเลย เอาจริงนะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ